สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ผัดเผ็ดถั่วฝักยาวนะคะ อาหารพื้นบ้านของเราเองนะคะ ก็เป็น ถั่วฝักยาวของเราเองเหมือนเดิมนะคะ รอบนี้ก็เป็นกินเป็นรอบที่3ผัดเผ็ดถั่วฝักยาว ใส่หมูนะคะ ใส่หมูวันนี้เป็นหมูสามชั้น กินให้อ้วนไปเลยเนาะ นี่ เราจะผัดพริกแกงให้หอมฉุยแบบนี้เลยนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก ว่าจะลงไปดูในลำห้วยเลยไม่ได้ไปนะคะ วันนี้เร่งตัดหญ้า ขนาดหนักเลย ตัดตั้งแต่6 โมงเช้า เพราะว่าวันนี้ ไม่ได้ไปเก็บแตงกวาแล้วนะคะ แตงกวาหมดรุ่นแล้วก็ เห็นคนงานบอกว่าน้ำท่วมร่องแตงกวา ตั้งแต่วันก่อนเพราะที่บ้านไร่วังพยอมฝนไม่ตกแต่ที่สวนแตงฝนตกนะคะ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาว ลงไปแบบนี้ เก็บกินมา2-3รุ่น มากลางวันนี้ก็เลย ขับรถเอาไปให้เพื่อนที่ตลาดหนองม่วง สักประมาณ เกือบกิโลได้อะ เกือบกิโลกรัมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปสักนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้เกินไปถั่วจะไม่สุก เพราะตอนนี้กินของดิบไม่ค่อยได้นะคะ ผัดเผ็ดถั่วต้องใส่น้ำคลุกคลิก ถึงจะอร่อยนะคะ แถมอีกนิดนึง เนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอเขาเดือด เมื่อเขาเริ่มเดือดเราก็จะกลับนะคะ กลับถั่ว อุ้ยหอม หอมมาก วันนี้บ้านไร่วังพยอมไปเก็บหมักเม่า ลูกที่ออกเป็นสีแดงๆนะคะ มากิน เขามียาง อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ประมาทไปนิดนึงบ้านไร่วังพยอมเป็นคนที่แพ้ยาง ยางพืช ยางผลไม้ พอกัดกินเข้าไปจี๊ดที่ลิ้นเลยนะคะ กลายเป็นว่า ลิ้นเจ็บเหมือนกับที่กินสับปะรดเลยนะคะ จะแสบจะส่าลิ้นก็คือว่ายางของหมักเม่านี้ จะมีพิษ เหมือนกับสับปะรดนะคะ ต้องกินสุกเท่านั้น ถ้ากิน ปอกแล้วกินเลยก็จะมีอาการเจ็บ ลิ้นเจ็บคอนะคะ ก็คือแต่ละคนนี้ จะมีสุขภาพร่างกายที่ไม่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็เดือดถั่วก็สุกแล้วยังเอ่ย เดี๋ยวดูสิ ถั่วสุกหรือยัง ถั่วสุกหรือยัง ถั่วยังสุกไม่เต็มที่ นี่ เดี๋ยวรอให้ถั่วสุกเต็มที่ อันนี้เราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลที่ไม่ฟอกสีนะคะ อันนี้เป็นของวังขนาย รสจะไม่ค่อยจัดนะคะ จะมีกลิ่นหอมของน้ำตาลอ้อยเลยนะคะ อันนี้ ก็กิโลนึงก็ 35 บาทนะคะสำหรับน้ำตาลอ้อยนะคะ ไม่ฟอกสี เป็นไงคะ สีสันน่ากินไหมคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบกะเพรานะคะ ปกติแล้วจะใส่ ใบมะกรูดด้วยนะคะ เพื่อความหอม แต่บังเอิญไม่ได้ออกไปนะคะ ไม่ได้ออกไปข้างนอก ข้างนอกรั้วนะคะ ต้นข้างในรั้วก็สูงสูง เอาไว้ให้เขามีลูก ไว้เอาลูกไว้ทำน้ำพริกแกง แค่นี้ก็อร่อยนะคะ ไม่ต้องใส่ใบมะกรูดก็ได้ ถ้าใส่ใบมะกรูดอ่อนเราก็จะกินใบมะกรูดได้ด้วย นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดเผ็ดถั่วฝักยาวใส่หมูสามชั้น แสนอร่อยของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ใครกินแล้วติดใจทุกคนนะคะ ลองทำกินกันดูนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ